แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อคืนนี้นะ พุ่งทะยานเลยนะครับ ก็คือตัวของ Teradyne ครับบาส อ้าวเราดูกราฟเทคนิคกันก่อน Teradyne ฮะ อ้าวบาสค้าง ค้าง อ้าวมาแล้ว
ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้เนี่ย โอเคนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาดีดตัวสวนขึ้นมานะครับในระยะสั้นคือเปิด
ได้เลย
gap ขึ้นมาเลย แล้วก็มาพร้อมกับ volume ที่แน่นๆนะครับ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะ sideway up ดังนั้นเนี่ยไม่
อืม
ไม่อยากให้ไล่ราคาตาม อยากให้เดี๋ยวรอย่อค่อยซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เล่นได้นะครับ ก็เล่นจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมานะครับ ก็แนวรับรอบนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ
อ่า โอเค ตัวนี้เนี่ยที่ผมจั่วหัวตอนต้นรายการว่าเป็นหุ้นม้ามืดตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าธุรกิจที่มันทำน่ะอยู่ใน supply chain นะของพวกชิป เอ ไอ ต่างๆด้วยนะ เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันนี้เรื่องงบก่อนนะครับ งบเมื่อคืนน่ะก็ตัวของ Teradyne นะครับ ก็ออกมาสูงกว่าตลาดคาดทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งฝั่งของรายได้ แล้วก็ฝั่งของกำไรเนาะ กำไรต่อหุ้นออกมาที่ ห้าสิบเจ็ด เซนต์ก็สูงกว่าตลาดคาดไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บริษัทก็มีการตั้งเป้ารายได้ในไตรมาสถัดไปนะค่อนข้างสูงเลย ตลาดคาดว่าไตรมาสถัดไปน่าจะสักประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะ อ่า พี่แกตั้งเป้าไปถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เลย ก็สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรนะฮะ ตัวนี้น่ะธุรกิจของเขาน่าสนใจมากนะครับ เขาทำธุรกิจผลิตเครื่องที่ชื่อว่า Automate Test Equipment เอ ที อี นะ ก็คือเครื่องที่เอาไว้ทดสอบพวกของชิปต่างๆ คล้ายๆว่าพวกผู้ประกอบการอ่ะผลิตชิปออกอะไรพวกนี้ออกมาน่ะ ต้องส่งมาให้ไอ้คนเนี้ยเทส แล้วถึงเอาไปขายกันไง คล้ายๆว่าเป็นคนที่ คิว ซี เรื่องของชิปต่างๆไง เพราะงั้นเรื่องของการลงทุน Data Center เอ ไอ ต่างๆ ที่มันยังคงเรียกว่าร้อนแรงในโลกใบนี้นะ ก็ตลาดก็ตีความว่าแปลว่าอุปสงค์ความต้องการใช้เครื่องทดสอบชิปเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นตามมานั่นเองไง เออ ซึ่งนักวิเคราะห์ในตลาดส่วนใหญ่นะเกือบเอกฉันท์นะ ก็ให้คำแนะนำซื้อนะ ราคาเหมาะสมเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะ เมื่อวานปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญก็ยังมีรันเวย์กันอีกพอสมควร แล้วก็ดูอาการแล้วนะ คือผมเห็นพวกของ Big Tech ออกมาทุกคนก็จะบอกว่าลงทุนต่อเพิ่มเงินลงทุนอย่าง Google เองก็เพิ่มเงินลงทุนในเรื่องของ Cloud Data Center ด้วย เพราะงั้น demand มันแรงมากนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยมันจะอยู่ในกระแสของ อ่า Earning Momentum Upgrade นะ อ่า ผมว่าใครที่มีเกาะอยู่ข้างล่างอยู่ ผมว่าคุณเกาะไปยาวๆเลยนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ส่วนใครที่ไม่มีเนี่ยก็อาจจะเหมือนที่บาสว่าคือด้วยความที่ว่ามันเปิดกระโดดลอยมาแรงมาก เมื่อคืนนี้บวกมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะต้องรอจังหวะย่อแล้วค่อยเข้าไปเก็บแล้วกันเนาะ ฝากไว้แล้วกันเป็นอีกหนึ่งตัวหุ้นม้ามืดนะครับสำหรับหุ้นต่างประเทศนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ